จักรวาลลูกหนังครบเครื่องเรื่องฟุตบอลมันๆ ช่วงหน้าหนึ่งข่าวลูกหนัง สื่อสเปนตีข่าวเชลซีแมนซิตี้แมนยูยอมแพ้ดึงฮาแลนด์ สื่อดังในแดนกระทิงดุตีข่าว3สโมสรในเมืองผู้ดียอมตัดใจไม่ทุ่มเงินซื้อเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกจากบูรุเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังนักเตะมีค่าตัวแพงระยับ เชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้และ manchesterunited ตัดใจในการคว้าตัวเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าฟอร์มฮอตชาวนอร์เวย์หลังไม่สามารถสู้ค่าตัว 172 ล้านปอนด์หรือราวๆ 6,880 ล้านบาทที่บูรุเซียดอร์ทมุนด์ต้องการจากการเปิดเผยของอาร์สสื่อชื่อดังในสเปน 3 สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนามีข่าวพัวพันกับฮาแลนด์มาโดยตลอดและพร้อมที่จะทุ่มเต็มที่ในการดึงตัวนักเตะมาเสริมแกร่งอย่างไรก็ตามครับปัญหาใหญ่ของทุกทีมก็คือค่าตัวที่เสือเหลืองตั้งเอาไว้มันสูงมาก ด้วยเหตุนี้ครับอาจจะเป็นไปได้ที่ฮาแลนด์จะอยู่เล่นกับดอร์ทมุนด์ต่อไปอีก1ซีซั่นซึ่งในช่วงซัมเมอร์หน้านักเตะจะมีค่าตัวถูกลงแบบครึ่งต่อครึ่งเพราะหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์จะมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่70ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,800 ล้านบาทเท่านั้น สำหรับตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เบนเข็มไปหาแฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษที่แสดงออกชัดเจนว่าต้องการโบกมือลาไกเดทองท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่แมนยูไนเต็ดดูเหมือนไม่ได้รีบร้อนที่จะหาหน้าเป้าคนใหม่เพราะพวกเขาเพิ่งจะขยายสัญญากับเอดิสันคาวานี่ออกไป1ซีซั่น ในส่วนของเชลซีที่สนใจอยากเสริมหน้าเป้าอย่างมากและมีข่าวกับหัวหอกหลายคนรวมทั้งโรเมลูลูกากูแต่ตอนนี้โทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมชาวเยอรมนียังคงไว้วางใจติโมแวร์เนอร์หัวหอกเพื่อนร่วมชาติต่อไป ข่าวต่อมาครับลิเวอร์พูลเล็ง3สตาร์อินเตอร์เสริมทัพ สื่ออังกฤษเผยลิเวอร์พูลเล็ง3นักเตะอินเตอร์มิลานที่มีดีกรีระดับทีมชาติอิตาลีและอาร์เจนตินาหลังงูใหญ่พร้อมขายสตาร์เพื่อหาเงินเข้าคลังสโมสร ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจโรเบโต กายาดินีกองกลางดีกรีทีมชาติอิตาลีของอินเตอร์มิลานแชมป์เกาโชซีเรียฤดูกาล 2020-2021 ตามรายงานจากเว็บไซต์ Anfield Central งูใหญ่พร้อมปล่อยสตาร์หลายรายออกจากถิ่นจูเซเป้เมอาซาในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อนำเงินมาประคองทีมหลังเจอพิษเศรษฐกิจจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาและกายาดินีวัย 27 ปีก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีชื่อจะโดนขายออกไป รายงานระบุว่าหงแดงกำลังจับตาสถานการณ์ของกายาดินีอย่างใกล้ชิด โดยซีซั่นที่ผ่านมาเจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในซีรีส์อา 14 เกม หลังย้ายมาจากอตาลันตาตั้งแต่ปี 2017 และลงเล่นให้อินเตอร์ในลีกไปแล้ว 119 นัด ทำได้ 14 ประตู นอกจากนั้นลิเวอร์พูลยังกำลังจับตามองนิโคโล บาเลล่ากองกลางทีมชาติอิตาลีอีกรายของอินเตอร์ เช่นเดียวกับเลาตาโร มาติเนส กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินา แต่คาดว่ารายหลังจะมีค่าตัวถึง 70 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,080 ล้านบาทเลยทีเดียว ข่าวต่อมาครับ โซชา เตรียมจับวานบิสซาก้าเล่นเซนเตอร์แบ็กปรีซีซั่น สื่อดังในเมืองผู้ดีเผย โอเลกุน่าโซชา นายใหญ่ manchesterunited ไอเดียบรรเจิดในการหาทางแก้ปัญหาตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กด้วยการคิดลองใช้งานอารอนวานบิซาก้ามาเล่นเป็นปราการหลังตัวกลาง ซึ่งหากนักเตะทำได้ดีจะช่วยให้ผีแดงมีเกมรับที่ยืดหยุ่นและปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ จากการเปิดเผยของเดอะซันสื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษ วานบิสซาก้าได้ชื่อว่าเป็นแบ็คขวาที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่นที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะทักษะในเกมรับของเขาถือว่ายอดเยี่ยมเอามากๆครับ และยังอ่านเกมได้ดี รวมทั้งยังมีจังหวะการเสียบสกัดที่แม่นยำอีกด้วย ซึ่งเหตุนี้ครับทำให้โซชาอยากลองสลับเปลี่ยนตำแหน่งของดาวเตะวัย 23 ปี เพื่อสร้างความหลากหลายในเกมรับ โดยอาจจะขยับนักเตะมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในกรณีที่เล่นแผงแบ็กโฟร์โดยจะยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กควายหรือเซนเตอร์แบ็กคนอื่น นอกจากนี้ครับหากโซชาเลือกใช้แผนกองหลัง 3 คน วานบิสซาก้าจะถูกขยับไปเล่นเป็นวิงแบ็กเหมือนกับที่ริชเจมส์กับไคลวอลเกอร์แสดงให้เห็นในการเล่นกับเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามลำดับ ถ้าหากวานบิสซาก้าซึ่งลงเล่นให้กับผีแดงไปแล้ว 100 เกม จากช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาไปได้สวยกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็จะทำให้แมนยูไนเต็ดมีเกมรับที่ยืดหยุ่นและปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ ทั้งนี้วานบิสซาก้าซึ่งเซ็นสัญญามาจากคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,000 ล้านบาทเมื่อปี 2019 สร้างผลงานได้น่าประทับใจในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและได้รับการเชิดชูว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่เล่นเกมรับดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก แต่น่าเสียดายครับที่แกเรธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเมินดึงตัวเขาไปช่วยชาติในศึกยูโร 2020 ข่าวต่อมาครับแมนยูพร้อมล่าตีเลมองส์ตัดหน้าลิเวอร์พูล ผู้สื่อข่าวจากเบลเยียมยืนยันว่า manchesterunited ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจพร้อมล่าตัวยูริติเลมองส์ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ กองกลางวัย 24 ปี โชว์ฟอร์มกับเลสเตอร์ซิตี้ได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้ และยังคงเป็นคนยิงประตูชัยให้ทีมเอาชนะเชลซีคว้าถ้วย FA คัพมาครองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร เมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ด้วยเหตุนี้ครับทำให้ติลมองส์กลายเป็นที่จับตามองจากหลายทีมในยุโรปและกำลังเป็นข่าวอย่างหนักกับลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาตัวแทนของไวนาดุมในซีซั่นหน้า อย่างไรก็ตามครับสเวนแคลส์ผู้สื่อข่าวเชื้อสายเบลเยียนได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นว่า ไม่ได้มีแค่ทีมของเจเกนคล็อปเท่านั้นที่ต้องการตัวกองกลางจากเลสเตอร์ไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้า ถ้าเขาโชว์ฟอร์มได้ดีในฟุตบอลยูโรครั้งนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะย้ายทีมเขาพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ๆและการยกระดับตัวเองผมเชื่อเช่นนั้นเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ซึ่งมากับทัศนคติที่ยอดเยี่ยมทั้งในและนอกสนาม หลายๆสโมสรอย่าง manchesterunited และทีมระดับท็อปจากสเปนพร้อมดึงเขาไปร่วมทีมด้วย เขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากในตอนที่อยู่กับโมนาโกแต่ที่เลสเตอร์ทุกคนได้เห็นถึงคุณภาพที่แท้จริงของเขากันอีกครั้งผมคิดว่าเราจะได้รู้เรื่องอนาคตของเขาในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ข่าวต่อมาครับแอสตันวิลล่าคอนเฟิร์มเซนบูเอนเดียร่วมทัพ แอสตันวิลล่าแถลงบรรลุข้อตกลงคว้าเพลย์เมคเกอร์ของนอริชซิตี้มาร่วมทัพด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติใหม่ของสโมสร เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่แข้งชาวอาร์เจนตินาซึ่งอยู่ระหว่างการเก็บตัวกับทีมชาติจะเข้ารับการตรวจร่างกายหลังเกมกับโคลอมเบียในคืนวันอังคารนี้ บูเอนเดียทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับนอริชในปี 2018 จนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในอังกฤษ โดยที่หนึ่งในนั้นคืออาร์เซนอลที่พยายามนำเขามาร่วมทีมให้ได้ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ทว่าท้ายที่สุดกลับเป็นสิงห์ผงาดที่ได้ดาวเตะวัย 24 ปีไปครองหลังตอบรับข้อเรียกร้องเบื้องต้นจำนวน 33 ล้านปอนด์ที่อาจเพิ่มขึ้นไปเป็น 38 ล้านได้ตามออปชั่นเสริมและเงื่อนไขแบ่งค่าตัวคืนให้นอริช 10% หากตัดสินใจปล่อยเขาออกจากทีมในอนาคตรายงานจาก BBC ข่าวต่อมาครับบาร์เซโลนาเร่งปิดดีลเดปายหวั่นซ้ำรอยไวนาดุม มีรายงานว่าสโมสรบาร์เซโลนาทีมจากศึกลาลิกาสเปนได้ยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวเมมฟิสเดปายตัวรุกทีมชาติฮอลแลนด์มาเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แล้วหลังจากที่เพิ่งพลาดการคว้าตัวไวนาดุมไปเมื่อไม่กี่วันก่อน แนวรุกวัย 27 ปีเพิ่งหมดสัญญากับโอลิมปิกลียงทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสไปเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายน ในขณะที่เจ้าตัวตกเป็นข่าวกับทีมอาซุกราน่ามาตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมา บาร์ซ่ากำลังต้องการสร้างทีมใหม่เพื่อกลับมาลุ้นความสำเร็จในซีซั่นหน้าโดยที่พวกเขาเพิ่งจะคว้าเซกิโอ อาเกโรมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังหมดสัญญากับต้นสังกัดเมื่อสัปดาห์ก่อนแต่ก็ต้องพลาดการได้ตัวไวนาดุมที่ตัดสินใจย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมง ทั้งที่มีการเจรจากับทีมจากแคว้นคาตาลันมาก่อนหน้านั้น รายงานล่าสุดจากฟราบิซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวระดับ tier หนึ่งระบุว่าทางบาร์เซโลนาต้องการที่จะปิดดีลกับเดปายให้ได้โดยเร็ว หลังจากที่ได้มีการเจรจากันมาระยะหนึ่ง เพื่อป้องกันการพลาดตัวนักเตะสำคัญซ้ำสอง โดยได้โพสต์ลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า ตอนนี้บาร์เซโลนาได้เสนอสัญญาให้กับเดปายจนถึงปี 2024 โดยเป็นการยื่นข้อตกลงระยะเวลา 3 ปีนี้ เพื่อต้องการปิดดีลให้ได้เร็วที่สุด และเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงเกิดเหตุไม่คาดคิด หลังจากที่จีนี่ไวนาดุมเปลี่ยนใจย้ายไปเปแอสเช ทั้งนี้เดปายไม่สามารถแจ้งเกิดกับ manchesterunited ได้ จนต้องย้ายไปลียงเมื่อปี 2017 และเจ้าตัวก็กลายเป็นกำลังหลักของทีม โดยซีซั่นที่แล้วลงเล่นในลีกเอิงไปทั้งหมด 37 นัด ยิงได้ 20 ประตูและทำ 12 แอสซิสต์ หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์กันมาได้เลย